โอ้โห
โอ้โห
พอพูดสเปคจบเหมือนอยากให้ลอง
เรียกได้ว่า
ท็อป
ฝนเท รู้สึกนะว่ายางมันมันนุ่มนะแต่แต่มันไม่ได้นุ่มแบบเขาเรียกมันไม่ได้ย้วยแบบเยลลี่เยลลี่อ่ะ
อืม รู้สึกว่าโอ้โหนี่โชว์โยกเปลี่ยนเลนโอ้โห
ไม่มีนะเนี่ยเปลี่ยนเลนส์นะเนี่ยฮะ ก็ไปสบายๆนะมั่นใจนะ
อ่า เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบยางตัวใหม่ของ BRIDGESTONE
ใช่แล้วครับพี่แอมครับก็
อ่า ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำก่อนวันนี้เรามา
อ่ะ
cross กัน
ครับผม
ระหว่าง
ท็อปจาก Autodeft ครับ
ครับแล้วก็
อ่า
แน่นอนแอมจากคาสโนวา
ครับผมก็เรียกว่าเป็นเป็นทริปแบบไลฟ์สไตล์นะครับพี่แอมวันนี้ที่เราจะเดินทางไปกับยางใหม่นะ
อ่า ครับ
BRIDGESTONE Turanza หก
อืม
เรียกว่าโอ้โหเพิ่งออกจากเตาเลยนะ
เอ้ยจริงๆมันปีที่แล้ว
อ๋อ
อ่าช่วงปีที่แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยอยากให้เราทดสอบในช่วงหน้าฝน
ครับผม
อ่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพในการควบคุมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเรื่องถนนเปียกเนี่ยเขาบอกว่ามันมันดีขึ้นเยอะ
อืม ดีขึ้นอ่า
อ่าเขาเลยอยากให้เราลองแต่วันนี้ก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ
อ่ะแต่ว่าก็ครึ้มๆนะครับ
<laughs> ใช่ใช่
ก็ต้องบอกว่าอะไรนะ Turanza หกเนี่ยเป็นยางพรีเมียมแบบนุ่มเงียบ
อือฮึ ครับ
อ่าที่เราก็จะเห็นได้ติดตั้งอยู่ในรถเก๋งรถซีดานแบบนี้ใช่ไหมครับพี่แอมอืม
รถพรีเมียม อ่าเขาบอกว่ามันจะได้ทั้งสามกลุ่มก็คือ
อืม
พรีเมียมหรูของยุโรปนะครับพรีเมียมของทางญี่ปุ่น
ครับผม อ่ะ
แล้วก็รถพลังงานไฟฟ้า
ครับผมอ่าใช้กับรถไฟฟ้าได้ด้วย
นะ ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีเรื่องของอะไรนะ อาร์ อาร์ ซี หรือว่าการต้านแรงหมุนเนี่ยที่ดีขึ้น
ครับผม อ่า
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมทดสอบยางมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้สนใจตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่า
อ่าฮะ ครับ อืม
พอมันเป็นรถน้ำมันน่ะเราไม่ได้ worry เท่าไหร่จริงๆ
ครับ
ถามว่าความประหยัดเรา worry ไหมก็ก็ worry แหละแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเหมือนรถไฟฟ้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้พอรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีเรื่องระยะทางการวิ่ง
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ไหม ถ้ามันสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นมันก็ไม่ต้องชาร์จบ่อย
อ่าถูกต้อง
อันนี้แหละเราจะได้มาลองกันว่าตัว
ใช่
Turanza หกเนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนนะครับ
อ่าฟีลลิ่งเป็นยังไงที่เราอ่ะขับเดินทางวันนี้นะไปที่ชลบุรีกัน
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งเล่านิดนึงว่าเจ้า Turanza หกครับพี่แอม
ครับ
เขาบอกว่าเขาเน้นเลยชูในเรื่องของความนุ่มแล้วก็
อืม
ลดเสียงรบกวนเนี่ยมากกว่ารุ่นก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของความปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วก็ยังช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้นแบบที่พี่แอมบอกเมื่อกี้เลยอ่า
ใช่แล้วก็ตัวน้ำหนักของตัวยางเนี่ยเขาก็ลดลงด้วยนะครับ
อืมครับผม อ่าใช่
ทั้งหมดนี้มันก็อยู่ใน Turanza หกซึ่งต้องบอกว่า
ใช่แล้ว
มันมีจริงๆ Turanza หกเนี่ยมันมีมันมีเขาเรียกอะไรมีประวัติศาสตร์อ่า
มา มายาวนานนะอ่า
ใช่สามสิบปีนะกับ Turanza ซึ่งเริ่มตั้งแต่ตัวเลยนะ
ใช่ถูกต้อง
จี อาร์ ห้าสิบ
อืมครับผม
ใช่ไหมแล้วก็มา แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย
อ่า ไล่มาเลยเรื่อย
อ่าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า ตัวนี้เป็น Gen หก
ๆอืม
กับ Turanza หกซึ่ง Turanza เนี่ยชื่อเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่า merge กันดีกว่า
ครับผม
นะครับระหว่าง ความเป็น touring ของยางของ
อืม
Bridgestone ที่เป็น touring
ครับผม
กับ Potenza ซึ่งเป็นความสปอร์ตอ่าซึ่ง
Potenza ใช่ ซึ่งเขาเรียกอะไร บิด ยาง BRIDGESTONE ครับ จะเป็นที่รู้จัก
ครับ
กับผู้บริโภคเนี่ยว่าเป็นยางที่ทนทานนะพี่แอมแล้วก็อย่างที่พี่แอมบอกครับ
อืม
มีความเป็น Touring ก็คือเน้นการขับขี่เดินทางที่แบบนุ่มสบาย
ครับ
แต่ว่า Potenza ก็ยังให้แบบสมรรถนะในการขับขี่ที่แบบ
อ่า
อา มีความสปอร์ต
ความคมในการ
อา ใช่
เกาะถนนอ่า
ครับผม
ซึ่ง Bridgestone เนี่ยหลายคนบอกว่ามันทนจนบางทีเรียกดอกยางไม่สึกเลยแต่ยางแตกแล้ว
อา มันก็มีเรื่องของอายุ เรื่องของอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งตัวส่วนผสมของ
ใช่ไหมครับอา อืม อา ครับผม
ของเนื้อยางแล้วก็ตัวการออกแบบของดอกดอกยางเนี่ย มันทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้น คือคือระยะเวลาอายุการใช้งานเนี่ยมันยาวนานขึ้น
ครับผม
ไม่น้อยกว่า ห้าพัน โลนะ จากยางตัวเดิม
อา ใช่ ก็คือถ้าเทียบกับตัว ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอแล้วเขาบอกว่าตัวหน้ายางครับพี่แอม
เพราะว่า ครับ
ในตัว ซิกซ์ เนี่ยก็มีการปรับใหม่
ครับ
คือถ้าเราเอามาเทียบกันนะครับกับตัว
อืม
ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันแตกต่างกันมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นร่องดอกยางที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะ ความถี่ของบล็อกดอกยางต่างๆ การออกแบบร่อง การ
ครับ
ลดเสียงในช่วงความถี่ต่ำความถี่สูงเนี่ย ก็เรียกได้ว่าสามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้น
คือจริง ๆ แล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยผมว่ามันเป็นเชิงเทคนิค
อา ถูกต้อง
ฟังแล้วก็แบบ
เอ๊ะมันจะยังไงเอ๊ะ
เออ เออ
ร่องแบบนี้มันช่วยอะไรยังไง ใช่ไหมครับ
ใช่ผมผมฟังเมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าร่องยางเนี่ยมันไม่มันไม่สมมาตรกัน
อืม อาใช่ครับ
ซึ่งมันช่วยลดเสียง
ใช่
ซึ่งจริงๆฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอก แต่ว่ามาลองขับเนี่ยเฮ้ยแม่งลดเสียงจริง
อา ใช่
ใช่ไหมมันรู้สึกนุ่มเงียบแล้วก็เนี่ยถนนเอาจริงๆนะ ผมอยากจะแบบบอกเลยว่า บริษัทยางเนี่ย จริงๆไม่ต้องไปทำหรอกไอ้ถนนทดทรงทดสอบเนี่ยมาวิ่งในประเทศไทยเนี่ยแหละ
อืม ก็เหมือนใช้งานจริงเลย
ใช่ มีถนนทุกแบบ
ทุกแบบ หลุมทั้งความไม่เรียบ
อ่า
ทั้ง โอ้โฮ ครบ
<laughs> มาเลย ไม่ต้องไปสร้างหรอกลงทุนพันสองพันล้านทำสนามทดสอบมาเลยครับมาวิ่งเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนสนามทดสอบที่แบบโอ้โหดีที่สุดละ
อา ใช่ เขาเรียกว่ามีแบบทุกรูปแบบ
ใช่นะครับคอนกรีต
นะครับผม อืม
ยางมะตอยที่เป็นหลุมเป็นคลื่นจากรถบรรทุกที่วิ่ง
ยางมะตอยอา อา
โอ้มีทุกอย่างนะครับ แล้วก็นี่สำคัญเลย
ทุกรูปแบบทุกรูปแบบ
ช่วงนี้กำลังกำลังฮิตกำลังฮิตแผ่นเหล็ก
อืม
แผ่นเหล็กที่ถนนท่อท่อระบายน้ำกลางถนนนี่ก็มีนะ
อา โอ้ เรียกว่าวิ่ง ๆ ไปนี่ ปึก ๆ ๆๆทดสอบได้เลยว่ายางนี่มีความแบบ
เออเนี่ยแหละ
โอ้โฮ คงทน ความยืดหยุ่นขนาดไหนนะครับ
ครับ ใช่ ซึ่งวันนี้ Bridgestone เขาบอกว่าเป็นการทดสอบแบบไลฟ์สไตล์จริงๆมันมันดูเรียบหรูคำพูดที่มันดูสวยหรู
อา
แต่จริงๆมันคือ มึงใช้งานในปัจจุบันเนี่ยแหละ มึงมาทดสอบกันว่าถนนเนี่ยวิ่งไปกรุงเทพพัทยาเนี่ย
ใช่
มึงต้องเจออะไรบ้าง
ถูกต้องเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เราผ่านท่อนะ
เออวันนี้ได้รู้ เออ
อา กลางถนนเลยนะ อา
<laughs> เอาได้รู้กันนะครับกับ Turanza หกนะครับอ่ะเรื่องของ
นะครับ
สเปคเนี่ยเรา
อืม
เราพูดกันไปคร่าวๆนะ
ใช่ครับพี่แอม
อยากให้ลงลึกนิดนึงว่าเอาจริงๆคือบางคนเนี่ยอย่างที่บอกนะไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าสเปคมันเป็นยังไงแต่ว่า
อืมอืม ใช่ใช่
บางคนเนี่ยเขาสนใจอันนี้ให้พี่ท็อปเล่าให้ฟังสักนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไง
ก็ต้องต้องบอกบอกครับว่าเมื่อกี้เนาะที่เราคุยกันแล้วว่าตัวเรื่องของรายละเอียดยางนะที่เขาบอกว่านุ่มสบายขึ้นลดเสียงรบกวนเนี่ยได้มากขึ้นถึง
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่แอมเมื่อเทียบกับตัวก่อนนะซึ่งตัวเนี่ยผมอยากให้ดูเลยมันจะมีในเรื่องของตัวรูปทรงของยางนะครับเขาเรียกออกแบบมาใหม่เพื่อประโยชน์ครับในการลดการสั่นสะเทือนแล้วก็เสียงรบกวนด้วยแล้วก็ยังมีเนื้อยางอย่างที่พี่แอมเกริ่นไปละ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เขาก็จะมีในส่วนของตัวระดับโมเลกุลเนี่ยที่มีการปรับใหม่นะครับมีการใช้วัสดุทดแทนอ่ะไม่ว่าจะเป็นพวกโพลิเมอร์ผสมส่วนผสมของตัวซิลิก้าต่างๆเข้ามานะครับ
ครับ ซิลิก้านี่ก็เรื่องของพวกการต้านการหมุนอ่า
ใช่ใช่ถูกต้องครับก็มีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยรวมไปถึงลายดอกยางของเขาด้วยที่บอกว่าหน้าสัมผัสครับเขาเพิ่มหน้าสัมผัสเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมก็ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะที่ดีกว่าเดิมนะครับผมก็ทำให้เจ้า
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
Turanza หกเนี่ยดีขึ้นกว่าในทุกๆด้านเลยเมื่อเทียบกับตัวก่อนนะครับผมซึ่งเขามีบอกให้ดูนะว่ามันดีขึ้นในเรื่องของอะไรบ้างด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับผม
อืม ครับ อ่า อันนี้เราบอกไปแล้วเนาะมากกว่า ห้าพัน
ใช่
โล
ถูกต้องน้ำหนักเบาลงอ่าเรื่องของการยึดเกาะบนถนนเปียกครับพี่แอมก็เรียกว่าดีขึ้นถึง
มีประ อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะนะถึงว่าเขาถึงให้เรามาทดสอบหน้าหนาวเอ้ยไม่ใช่หน้าฝน
ใช่แล้วก็ หน้าฝนหน้าฝน
ทั้งทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาเปิดตัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหน้าหนาวที่แล้วแล้วใช่ไหมเออ
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับผม แล้วก็มีเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน อาร์ อาร์ ซี
นี่แหละ
อ่าที่พี่แอมพูดถึงเมื่อกี้นะครับผมก็
รถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยสำคัญเลย
ดีกว่ารุ่นก่อนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ก็เยอะอีกก็เยอะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวกราฟตัวอะไรเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าดีขึ้นในทุกๆด้านเลยแต่ในเรื่องของการยึดเกาะบนถนนแห้งเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังดีเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องความมั่นใจเนาะบนพื้นถนนที่เปียกเนี่ยดีขึ้นมันก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้กับเรา
ความปลอดภัย
ถูกต้อง
ซึ่งต้องบอกว่าตัว Turanza หกเนี่ย Gen หกเนี่ยมันใช้เวลา
ครับผม
หก ปีเลยทีเดียวนะ
อืม
ในการตั้งแต่จากตัว ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ มา
ครับผม
มาเป็นตัวนี้ใช้เวลา หก ปีในการพัฒนา
อื
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ผมไม่แปลกใจ
ม อ่าใช่
ถ้ามันระยะเวลามันไม่กี่ปีแล้วเปลี่ยนเนี่ยโอเคตัวเลขมันอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเทคโนโลยีมันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่วันนี้ฮะ
อ่าถูกต้อง อ่าไม่ได้ต่างกันมากครับ
อ่าเราเขามีเวลาถึง หก ปีในการพัฒนานะครับแล้วก็ launch ออกมาแล้วกับตัว
เรียบร้อย
Turanza หกอืม
ใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ที่เราทดสอบกันเนี่ยเขามีรถทั้งสามแบบให้เราทดสอบนะ
อืม ครับพี่แอม
ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมของยุโรปนะครับรถยนต์ไฟฟ้า
อืม ครับผม
นะครับแต่เรานะฮะได้ตัวพรีเมียมของญี่ปุ่น
อ่า
กับตัว Honda Civic
Civic นะครับผม
อ่า ก็ต้องบอกว่าเราได้ลองทั้งตัว Turanza เดิมซึ่งยังคงจำ feeling ได้เนาะ
ใช่
เนาะแล้วก็ตัว
อ่า
Civic เนี่ยเราก็ได้ทดสอบกันอยู่แล้ว
ครับผม
นะถือเป็นรถที่เราคุ้นเคยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราได้คันนี้ด้วยเนี่ยแล้วก็ได้ลองยางตัวนี้ด้วยเนี่ยวันนี้น่าจะได้รู้กันละว่า
อืม
ประสิทธิภาพ
มันเป็นอย่างไรเนาะมันแตกต่างขนาดไหนนะ
มันเป็นยังไงมัน ตัว ตัวเลขที่เขาพูดมาเนี่ยมันมันรู้สึกไหม
ใช่เนี่ย เป็นยังไงนะครับผม
อ่า ใครก็เขียนได้ใช่ไหมตัวเลขอ่าแต่วันนี้เราได้ลองกันนะครับ
อาถูกต้องๆ แล้วก็ย้ำอีกนิดนึงว่าตัว Turanza หก นะครับ เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Enlighten ด้วย ที่เน้นเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับพี่แอม
อืม
ก็จะมีในเรื่องของค่าแรงต้านทานการหมุนของยางนะครับที่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
น้ำหนักอย่างที่บอกนะ ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเห็นแล้ว
อ่า
อ่า ผมเห็นแล้วอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ไหม
แล้วก็มีในเรื่องของอัตราส่วนการใช้วัสดุหมุนเวียนครับ ที่ปรับปรุงนะจาก ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันนี้มันคือเรื่องของรีไซเคิลป่ะ
ใช่ เป็นเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อ่า ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรว่าเป็นมิตรแล้ว แต่ว่าประสิทธิภาพของยางก็ดี
ไม่ได้ลดลงดีขึ้นด้วยอ่า
มากยิ่งขึ้นด้วย ใช่ๆ
ต้องบอกว่าบางคนบอกว่าไม่เห็นจะสนใจเรื่องพวกนี้แต่ผมบอกเลยนะ
อืม
ว่าอยากให้ทุกคนใส่ใจนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
คนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันช่วยโลกได้นะ
อืม ถูกต้อง
ใช่ไหมเออก็
ต้องเลย
นิดนึงนะ
อา ใช่ครับ ช่วยได้ก็ช่วยกันอา
<laughs> ครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้
โอ้ราคาต้องบอกว่าคือ
แต่
คือ คือ ณ วันเนี้ยเขามีตัวซีรีส์ไซซ์ยางอะครับ
อืม
ให้เลือกค่อนข้างที่จะ
เออเยอะนะ
หลากหลายมาก
มันเริ่มตั้งแต่ขอบสิบห้าเลยแล้วก็
ใช่ขอบ สิบห้า เลย ไปถึง
สูงไปถึงยี่สิบเอ็ด
ถูกต้อง
โอ้มันครอบคลุมกว้างมากเลยทีเดียว
ใช่ๆ
นะครับก็รถเล็กรถใหญ่แต่จริงๆบอกตรงว่ารถอย่างรถไฟฟ้าจีนเนี่ยเขาใช้ยางไซส์ใหญ่
อืม อืม
บางคนรู้สึกว่าโอ้โหจะเปลี่ยนยางที่จะใช้อะไรดี
ใช่
นะอยากจะอัปเกรดขึ้นมาจากยางติดรถเดิม
อืมครับผม
ตอนนี้ support แล้วนะฮะยี่สิบเอ็ดมาแล้วนะ
มาแล้ว มีให้เลือกแล้วนะ
ไหนลองดูไซส์ใหญ่ที่สุดของยี่สิบเอ็ดซิเท่าไหร่
สองแปดห้าสามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ
โอ้โห
นี่ อันนี้ก็ใส่อยู่ใน ไอ เจ็ด ไอ เจ็ด
นั่นไงอื
นี่ ไอ เจ็ด นะ
มของผมก็ใช้ยางตัวนี้สองสี่ห้า
สองสี่ห้า ครับ
สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า
อ่า สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า นี่มี
มีไหม
มี มี
ได้ <laughs> เรื่องได้ราวแหละคนเนี้ย
มีมาให้ มีมาให้
อ่า
คือ คือเรียกว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วนะ
ครับ
อ่า กับรถที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับผม
อืม ส่วนเรื่องราคาเนี่ยผมบอกจริงๆว่ามันพูดยากนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อยากให้ไปคุยกับตัวแทนจำหน่ายเพราะว่าแต่ละตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็มีแคมเปญมีโปรโมชั่นที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ อืม ถูกต้องครับ
อ่ะเรามาลอง feeling กันจุดไหนก่อนดีกว่าพี่ท็อปที่พี่ท็อปรู้สึกว่าอยากรู้ในตัว Turanza หก ตัวนี้ว่าผมขับมาเนี่ย feeling ของผมที่ได้ทดลองเป็นยังไงบ้าง
เสียงเป็นไงบ้างครับพี่แอม อา เสียง เรื่องเสียงเป็นยังไงบ้างที่เข้ามา ก็คือต้องบอกว่ามันมีปัจจัยเงื่อนไขเนาะพี่แอม
อืม
ตรงของตัวรถของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พื้นฐาน
ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าสเปคที่เขาสูบลมยางมาเนี่ย
อืม อืม ๆ ครับ
เขาใช้มาตรฐานเดียวกับที่ติดอยู่ที่ข้างรถเลยนะสติกเกอร์ข้างรถว่า
อา
อันนี้เป็นมาตรฐานยางไซส์นี้ แล้วก็เป็นลมยางเท่านี้แรงดันเท่านี้
เท่าไรอะฮะ ครับผม
ใช่ ผมก็พอจะจำ feeling ของตัว Civic ได้แหละ
อา
นะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้เราวิ่งถนนเรียบๆมา
อืม
เพราะว่าเราเจอถนนหลากหลายรูปแบบมาก
ครับผม ใช่
วิ่งเรียบเนี่ยนุ่มเงียบจริง
ใช่อา
อ่า
ครับผม
อรรถรสเลยบอกเลย
อรรถรส อืม
ใช่ แต่ว่าพอตอนเนี้ยเรามาเจอถนนที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นขรุขระแต่ว่าไม่เยอะมาก
อืม
แล้วก็
ใช่
มีพวกเอ่อท่อฝาท่อ
ม
อันเนี้ย
ีรอยต่อของถนนอีกนะครับ
ใช่
อืม
อันเนี้ยผมก็รู้สึกว่า noise มันก็ยังมีอยู่แต่ความรู้สึกที่จับได้มันเหมือนกับว่าตัวยางเนี่ย
อืมครับผม ครับ
มันไม่หยุ่นมาก อ่า มันมีความ
อานึกออก มันมันไม่ได้ถึงความแบบเหมือนแบบ
มันหนึบ
jelly
ใช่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 อ่า
อา
รู้สึกว่ามันไม่แบบ เออ มันไม่หยุ่นมากอะแล้วมันก็แต่แรงสั่นสะเทือน
อะฮะ ๆ ครับ
แต่ว่าเสียงเนี่ยก็ยังรู้สึกนะ
อืม ครับผม
อืม ก็ต้องบอกอย่างนี้ แต่ว่าตอนที่เป็นถนนเรียบเนี่ย เงียบจริง อ่า
อืม
อันนี้ก็เป็น feeling ที่ผมสัมผัสได้นะครับกับตัว
อะฮะครับผม
Turanza หก ตัวนี้ มีอะไรอีกไหมฮะที่คุณท็อปอยากรู้อีก
แล้วเรื่องการควบคุมอะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้วิ่งเร็วมากเนาะ
อันเนี้ยเดี๋ยวผมให้คุณท็อป
ต้องลองเนาะ
ให้คุณท็อปลองดีกว่าเรื่องการควบคุมว่าเป็นยังไงเพราะว่า
อาต้องล องๆอืม
ช่วงที่ผมขับเนี่ยมันเป็นช่วงขับในเมือง
อาใช่ครับ
นะก็จะเป็น feeling เรื่องเอ่อความรู้สึกกับตัวยางซะมากกว่าเอาละครับ
อือฮึ
ตอนนี้เป็นพี่ท็อปได้ทดลองขับแล้ว
ครับผม
นะ
อา ก็ต้องบอกเลยครับพี่แอมว่าความรู้สึกแรก เออ รู้สึกนะว่ายางมัน มันนุ่มนะ
อืม
แต่ แต่มันไม่ได้นุ่มแบบ เขาเรียกอะไร มันไม่ได้ย้วยแบบ jelly jelly อะ
ครับ
คือ คือต้องบอกว่าท็อปอะเคย เคยลอง อ่า ใช้ยางแบรนด์อื่นเนาะ ที่เป็นแบบอาจจะเกรดแบบล่างๆหน่อยอะ
อือฮึ ครับ
คือเราเคยเปลี่ยนอะ มันนุ่มนะ แต่มันมีความแบบเหมือนเราวิ่งอยู่บน jelly หน่อยอะพี่แอม
อืม
อ่า แต่ว่าอันเนี้ยมันนุ่ม แต่ว่ามันยังมีความแบบ firm อยู่ ไม่ได้รู้สึกแบบย้วยแล้วก็ไม่มั่นใจอย่างนั้น
คือตัวแก้มยางใช่ไหมที่มันค่อนข้างนิ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
สำหรับตัวนี้ก็โอเคแบบ
ถูกต้อง
ลองนั่งมาก็รู้สึกว่า เออ นั่งสบายดี
อืมครับผม
นะครับ feeling ก็เน้นความนุ่มอ่ะ
ใช่ feeling ก็จะเป็นสไตล์แบบนั่งสบายๆ
อืม
ขับสบายๆหน่อย
ครับ ส่วนเรื่องความเขาเรียกอะไรนะ การเกาะถนน
อืม ครับ
นะ feeling การขับ ต้องถามพี่ท็อปเลยว่า กดกับเส้นมอเตอร์เวย์มาเป็นไงครับ
ก็คือต้องบอกว่าเนี่ยเราใช้ความเร็วตามกฎหมายครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ อะ มันก็ไปแบบสบายๆนะ มั่นใจการเข้าโค้งเนี่ย ผ่านตัวรอยต่อตัวเตือนอะ
อ่า
คือมันรู้สึกแหละ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบ โอ้โฮ สะเทือนกระด้างอะไรขนาดนั้นอา
ครับอืม
เนาะ ด้วยความอะ มันเป็นรถเก๋งรถอะไรอยู่แล้วเนี่ย ผมโค้งยาวๆอย่างเงี้ย
อ่า
วิ่งประมาณ ร้อย นิดๆเนี่ยครับ
ครับ
ก็รู้สึกคุมรถได้มั่นใจนะ
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะปลิ้นจะอะไรนะครับพี่แอม
แล้วว่านี่เราเจอเส้นปะถนน
อา
นะครับ ที่มอเตอร์เวย์เขาก็จะมีเส้นนะให้
ใช่เหมือน
ระยะห่าง
เหมือนเตือนนะครับผม
ใช่เป็นไงครับ อันนี้ได้ลองนะ
เนี่ยมันก็ได้ยินเสียงแค่แบบ นิดหน่อยนะเออ
เฮ้ยเบาๆนะ
เบา
เฮ้ยผมถือว่าโอเคนะ อันเนี้ยอันเนี้ยได้ลองเลยได้รู้เลยว่าเฮ้ยเสียงที่มันเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยมันเป็น่ไง
ๆ ใช ถูกต้
แต่ว่าถนนที่ผมขับช่วงแรกอะ
องๆ อืม
ที่มันเป็นขรุขระหลุมอันนั้นยอมรับ
อาในเมือง ในเมืองหน่อยใช่ไหมครับ?
อันนั้นยอมรับว่าเออมันรู้สึกเยอะหน่อย แต่อันเนี้ยเออเริ่มรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเก็บเสียงดี
<chuckles> ใช่ ใช่เนี่ยวิ่งทางไกลเนี่ยยาว
ใช่ไหม อืม
ๆ ร้อย ร้อยยี่สิบ เนี่ย เออ เรารู้สึกเลยว่า ว่า มันไม่ได้แบบเข้ามารบกวนการโดยสาร การขับขี่เท่าไรนักนะครับ
เขาบอกว่ายางเนี่ยเอ่อถ้าเป็นตัว
อืม
touring เขาบอกว่าการทดสอบเนี่ยเวลาวิ่งทางยาวๆเนี่ยรถมันจะต้องแฟลตวิ่งแล้วแบบไม่กระดึบกระดึบกระดึบไม่มีอ่าไม่มีการเต้น
ครับพี่แอม อาครับผม
อันนี้แหละเขาบอกมันถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็น feeling ของรถที่ใช้งานยาวๆได้ดี
อา ถูกต้อง
นะฮะ
ก็เหมือนเน้นเรื่องของการขับขี่โดยสาร
ก็
คือมันต้องรู้สึกแบบสบายไม่เหนื่อยล้า ใช่ไหมครับพี่แอม
อืม โอ้โห
โอ้โฮ <laughs>
พอพูดสเปคจบเหมือนอยากให้ลอง
เรียกได้ว่า
ท็อป
ฝนเท
เออมันได้รู้เลยว่าถนนเนี่ย เวลาฝนเปียกเนี่ย
ใช่
ยางตัวนี้เนี่ยเป็นยังไง
แล้วนี่เรียกได้ว่าเพิ่งตกใหม่ๆใช่ๆ
เขาบอกมันลื่นมากสภาพถนนแบบนี้ นะครับพี่ท็อปขับแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ปกตินะพี่แอม
อืมหมายถึงว่าขับปกติอยู่แล้ว
ปกติอยู่ ใช่ ปกติอยู่แล้ว
<laughs>
คือเราก็ใช้ความเร็ว อ่า ฝนมันตกเนาะ รถเยอะ ตอนนี้ก็ประมาณ
ครับ
หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอ่าแล้วก็ปกติไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแฉลบ
อ่า นะครับ
ๆอะไรเนาะ
นี่ถือว่าตกหนักนะ เพราะว่าดูละอองฝนจากคันหน้าสิ
เออ ใช่ๆ
นะฮะ ก็มีน้ำขังบ้างเป็นบางจุด
ใช่
นะครับ เป็นไงมีอาการเหินน้ำให้รู้สึกว่าโอ้โหนี่โชว์โยกเปลี่ยนเลนโอ้โห
ไม่มีนะเนี่ยเปลี่ยนเลนนะเนี่ยครับ ก็ไป
อ่า
สบายๆ นะ มั่นใจนะครับ
แต่ก็ต้องบอกงี้ว่าการทดสอบยางอะครับถ้ามันไม่ได้ทดสอบแบบเปรียบเทียบ
อืม
มันก็เป็นแค่
ถูก
feeling แหละ ที่ได้ทดลองขับว่า
ใช่ๆ
โอเค มันก็เป็นยางที่ดียางตัวหนึ่ง
อืม ครับ
เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ท็อปเน้นมากก็คือเรื่องของการเหินน้ำ
ใช่ครับพี่แอม
อันนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่เรื่องความปลอดภัยนะ
ถูกต้อง
อ่า อันนี้เราอาจจะไม่ได้ลองเรื่องเบรก
อาใช่
จริงๆถนนเปียกเนี่ยถ้าได้ลองเรื่องเบรกหน่อยก็จะดี
ใช่ก็จะจะรู้สึกชัดเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ แต่อันเนี้ยในในใน present ที่เขาให้เราดูเมื่อเช้าเนี่ย
อืมครับ
ผมไม่ขอเทียบกับยี่ห้ออื่นแล้วกัน เทียบกับตัวเดิมแล้วกัน
อืม ครับผม
นะครับ ก็ประสิทธิภาพดีขึ้น
อา
นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้ลองครบนะ อ่า
ใช่ มีฝนนะ
ครับ
มีแห้ง
อ่า
มีทางขรุขระ วิ่งทั้งในเมือง นอกเมืองนะครับ
อืม ครับ ติดนิดเดียว
อืม
นะ เราไม่ได้ไปลองเทียบกันชัดๆนะว่า
อาใช่
สลับจากยางตัวเดิมมาเป็นตัวนี้แล้วมันดีขึ้นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
ใช่
นะก็เป็น feeling ที่เราได้แค่สัมผัสแล้วกันว่าโอเค
อืม
มันก็เป็นยางที่ดีตัวหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็พามาให้คุณผู้ชมได้ทดลองไปพร้อมๆกับเรา
ใช่
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของยางที่ กลุ่มพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นและที่สำคัญรถพลังงานไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่กระแสนิยมในบ้านเราตอนนี้
อืม ถูกต้องเลยครับผม
นะครับอ่า
โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถที่ผมขับมาในครั้งนี้นะ เป็น Honda Civic ที่รัดด้วยยาง BRIDGESTONE Turanza หก ใหม่ล่าสุดนะครับผมก็ผมจะให้ดูบริเวณแก้มยางเขาหน่อยว่ารัดกับตัวยางขนาด สิบหก นิ้วมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมคันนี้เป็นสเปค สองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับผมอ่ะให้ดูแก้มยางคันนี้หนึ่งก็ดีไซน์มาใหม่หมดรวมไปถึงหน้ายางไหล่ยางต่างๆทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่านี่มี Enlighten เป็นเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมของเขาใหม่ล่าสุด ก็จะมีแสดงให้เห็นชัดเจนเนาะอันนี้ก็เป็นยาง Made in Thailand นะครับผมเนี่ยตัว ยางหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแก้มของเขามันจะมีความแบบ ให้ความรู้สึกที่ดู นุ่มๆหน่อยนะครับ มันจะไม่ได้แบบ ตั้งๆแบบเน้นความสปอร์ตนะ ซึ่งยางเขาจะเน้นไปทางนุ่มเงียบ แต่ว่ายังสามารถขับขี่ใช้งาน ในลักษณะของสมรรถนะได้อย่างมั่นใจเหมือนเดิมนะครับผมนี่หน้าตามันก็จะเป็น ประมาณนี้นะเนี่ยผมให้ดู นี่ เนี่ยภาพรวมมันก็จะเป็น ลักษณะ ประมาณนี้นี่เรามีลุยฝนลุยอะไรมาครับเนี่ยตัวแก้มยางตัวดีไซน์ต่างๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทาง BRIDGESTONE บอกครับว่าเจ้า Turanza หก ใหม่นี้นะครับสามารถนี่ใช้งานได้กับ รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งในครั้งนี้นะก็มี รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยได้ทดลองกันด้วยนะครับนี่เห็นไหม ดูสเปคคันนี้เป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับผมเห็นไหมหน้าตาด้วยความขอบตัวแก้มยางมันก็จะ บางกว่า ไซส์ สิบหก นิ้วที่อยู่ใน Civic นะครับเนี่ยทรงมันก็จะอาจดูเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมเวลาตัว แก้ม แก้มเตี้ยนะ อ่าอันนี้ก็จะดูดูออกทางซิ่งนิดๆนะผมว่ายางตัวนี้ ดูค่อนข้าง สวยงามทีเดียวเห็นร่องดอกยางการ ออกแบบใหม่ตัวหน้ายางก็ทั้งหมดเลยเนี่ยเทคโนโลยีอะไรก็มีระบุไว้ตรงนี้หมดเลยเนี่ยผมให้ดูหน้าตาของเขาเวลาเป็น แก้มเตี้ยแบบนี้นะครับผม
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาเข้าช่วงสรุปแล้วหลังจากพี่ท็อปได้ลองขับไปแล้วนะ
ครับพี่แอม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
ผม ผมก็ได้ลองช่วงแรกนะฮะ แล้วพี่ท็อปก็ลองช่วงหลังมา เป็นไงพี่ท็อปยางตัวนี้
ก็ต้องบอกว่าก็สมแหละครับกับที่เขาเคลมมาว่าเป็นยางนุ่มเงียบเนาะพี่แอมอืมขับขี่ได้แบบก็คือเราใช้งานทั่วไปอ่ะมันเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่สบายอยู่แล้วแต่ว่าประสิทธิภาพในการยึดเกาะอะไรต่างๆเนี่ยก็เพียงพอเหลือเฟือครับกับการใช้งานแบบทั่วๆไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แบบนี้ครับ
ถามผมเรื่องความนุ่มเงียบนี่มัน อื้อหือ ไอเรื่องความนุ่มเนี่ยอ่า
อืม
เรา เราพอ สัมผัสได้เนาะ
ครับผม
แต่ความเงียบเนี่ยเอาจริงๆมันมัน test ยากมันต้องใช้ตัววัด
ใช่ มันต้องมีวัดเป็นอะไรเพื่อเออ
ตัวจับ
จะได้เห็นแบบเป็นตัวเลขที่ชัดเจนใช่ไหมครับอืม
อืม ใช่อันนี้เราเป็นแค่ feeling ผมก็เลยแบบบอกตรงก็เอาเท่าที่เราจับความรู้สึกได้แล้วกัน
อืมถูกต้องครับ
นะครับอ่าแต่เรื่องความนุ่มเนี่ยโอเค
อาใช่
อ่า แล้วก็เรื่องการยึดเกาะถนนเนี่ยมันได้เลย
ใช่
นะเมื่อกี้เราลองขับกันความเร็วก็ตามกฎหมายกำหนดเส้นมอเตอร์เวย์
ครับผม
นะครับมีคอสะพานให้เราได้ได้ลองบัมเหมือนกันนะ
<chuckles> อา ว่าแบบ
อ่า
เฮ้ย อาการ
ย้วยไหมของยางอ่า
ของยางมันจะเป็นยังไงอะฮะ ครับ
มันต้องแบ่งเป็นสองอย่างนะย้วยของช่วงล่างกับย้วยกับยาง
อืมครับผม
นะครับเมื่อกี้เราดูเรื่องของยางนะว่า
ครับพี่แอม
มันมีการไม่ได้หยุ่นมากอ่ะเออมันก็ใช้ได้นะครับแล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามา
อืม ครับผม
ก็อย่างที่บอกครับว่าหกปีนะครับที่เขาพัฒนายางตัวนี้ขึ้นมาเพราะปกติแล้วเนี่ยจะประมาณสี่ปีนะ
อืม ใช่ ใช่ๆ
แต่ตัวนี้เนี่ยหกปีแดง
อืมก็น่าจะมีอะไรที่แบบแตกต่าง
ผมว่า อืม
จากรุ่นก่อนของเขาเนี่ยชัดเจนเลย
ครับ ครับน่าจะมีโควิดเข้ามาฮะมันก็เลยทำให้ระยะ
นะครับ <laughs>
ระยะมันเลยยืดเป็นหกปี
เออก็ต้องแบบขยับมาหน่อย
อ่านะครับก็ถือว่าโอเคแหละกับ
นะครับ
Gen หกของ
อืม
Turanza หก นะฮะ
ใช่ครับ
ก็ลองไปหาดูกันครับที่ตัวแทนจำหน่ายเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่ครับ
BRIDGESTONE หาง่ายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับก็ลองกันดูครับสำหรับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่ ครับผม
แล้วคลิปหน้ามีเรื่องราวอะไรดีมาฝากถ้าจะมีโอกาสได้
เจอกันอีก
ทำคลิปอ่าก็มานั่งคุยกันแบบนี้อีกนะ
อา ได้เลย ยินดีครับ
ขอบคุณพี่ท็อปมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ที่ได้นั่งคุยกัน
ครับ ใช่ขอบคุณพี่แอมด้วยนะครับที่วันนี้
ครับ
แหม เดินทางมาด้วยกันนะ เออ ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่เราได้สัมผัสกับตัว
อืม ใช่ ครับ
ยางรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับ
ฝากติดตามทาง
Autodeft ด้วยครับ ก็ search ได้เลย เอ ยู ที โอ ดี อี เอฟ ที ทุกช่องทางนะครับผม
ครับ ตัวช่องทางนี้มีทางไหนบ้างนะฮะ
ก็มี YouTube TikTok Facebook เว็บไซต์
ทำยังไงทันผมถามก่อน
อ่า ต้องสู้ครับ <laughs>
ครับ ของผมก็ฝากติดตามด้วยครับทาง Carzanova นะครับ
ครับผม ครับ
C A R Z A N O V A นะครับ ก็มีทั้ง
ครับผม
YouTube Facebook TikTok ก็เพิ่งเริ่ม
อา เหมือน ๆ กัน <laughs>
ครับผม ก็ฝากด้วยครับทางเราทั้งสองคนนะครับทางช่อง Autodeft แล้วก็
ครับผม
Carzanova ครับ
ครับ โอเค